ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะก็มาติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันครับกับยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยจะ ติดตามช็อตเด็ดของปู่ตาปู่ชีปะขาวว่าเพิ่นสิมีที่เด็ดอันใดให้ทางช่องยิ้มแล้วรวยติดตามครับ
เฮ็ดโรงทานน่ะแหมเออโรงทานสิเป็นข้าวปลาอาหารหรือว่าเป็นข้าวปุ้น
โอ้มีด้วย
เป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
เป็นซาลาเปาหรือว่าเป็นน้ำเป็นในนี่แจ้งมาได้เด้อค่ะเด้อสิได้จัดสถานที่ว่ามันสิมีจักเจ้าจักเจ้าจั่งซี้นะค่ะ
อืม
เพราะว่ารวมนำกันเนาะค่ะ ก็สิมีหว่านโปรยทานมื้อนั้นค่ะก็สิถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็สิแห่ต้นเงินนำ
โอ้ อืม จะได้ไม่ต้องไปยืนอยู่ใกล้อาจารย์ยิ้ม เดี๋ยวไปเหยียบเท้าแอด
<laughs> เตรียมถุงเด้อค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นเพิ่นฝากมาร่วมบุญนำ
โอ้ ค่ะ
เออเพิ่นฝากมาหลายว่าเถาะไปโปรยทานน่ะเตรียมเอาถุงหิ้วไปนำค่ะ
อืมค่ะแม่ครู ค่ะ เอาบุญใหญ่นำกัน อืม
<laughs> ไปไปเอาไปเอาบุญเนาะไปหาเอาบุญมาเพิ่นเฮ็ดโปรยทานมา
ค่ะ
นั่นล่ะ ให้ว่าพวงมาลัยก็ต้องใส่หลายเด้อค่ะพวงมาลัยแม่
ค่ะ พวงมาลัย มาลัยกลมนะคะแม่ครู
ค่ะมาลัยนี่แม่ครูก็สิเฮ็ดจัดแล้วแต่
อืม ค่ะ
แล้วแต่ผู้ใดสิบูชาเพราะว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดเอาร่วมบุญในในงานนั่นล่ะ
อา อาค่ะ
ร่วมบุญนำวัดนำวานั่นล่ะ แล้วก็เราก็ไปไปห้อยนำนำแผงพญานาคเนาะสิเป็น
อืม
เศียรเพิ่นทางปากเพิ่นหรืออิหยังเราห้อยไปแต่ตั้งแต่หัวจนสุดสุดปู่ว่านั่นล่ะ
เออ เป็นสิริมงคลเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
วัด ค่ะเป็นให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตเราแล้วก็เราภูมิใจพอใจที่เราได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกับแม่ครูเนาะค่ะ
อืม ค่ะ
แม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลได้ร่วมบุญ ได้เฮ็ดได้กินได้ทานว่าเถาะไปแบ่งรับแบ่งจ่ายคือปู่ว่านั่นล่ะสำหรับวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
วัดป่าโนนจำปาค่ะเพิ่นสิเบิกเนตรว่าเถาะไป
ใกล้ ๆนี่เหรอคะแม่ครู อ๋อ อ๋อ
ถวายพระจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดินะคะ
พระมหาจักรพรรดินั่นล่ะค่ะ แล้วก็สิมีนางรำทีมของแม่ครูไปร่วมนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างกับพิธีเพิ่นนั่นล่ะค่ะพิธีเพิ่นก็รอติดตามเด้อค่ะวันที่ยี่สิบห้า
โอ้มีรำถวายนำ อืมค่ะ
ที่วัดป่า โนนจำปาค่ะ
อืม
ก็สิได้ร่วมผู้ใดอยากร่วมเอาน้ำถวายแม่ครูก็สิได้เอาน้ำไปนำค่ะสิแก่น้ำไปซอยเพิ่น
เป็น โอ้ บุญก่อนสิปีใหม่เนาะแม่ครูเนาะบ่แน่เดะเนาะแม่ครูเนาะ
อืม ค่ะก่อนปีใหม่ค่ะอธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะอธิษฐานนำว่าต่อไปแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างหยังอธิษฐานไปนำกันค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อีกจักหน่อยพู้นล่ะแม่ครูก็จั่งสิไปเบิ่งวัดปู่เททองว่าเพิ่นล้อมรั้วแล้วไปกำแพงทางข้างนั้นแล้วไปแต่ว่าเพิ่นว่าเหลือทาสีอะนะ
กำแพงโอ้ค่ะ
เหลือทาสีแล้วก็บูรณะโบสถ์ฮอดไสแล้วจั่งซี้นะ
แม่น ๆ อืม
แม่ครูก็อยากเร่งให้มันทันวันที่หกค่ะ
วันที่ หก ก็คือวัน
เพิ่นว่าเพิ่นก็สิพยายามแต่ว่า
ค่ะ
บ่รู้ว่าเพิ่นปูกระเบื้องเสร็จไปหั้นนะ
อืม
ก็จั่งไปรอติดตามนำกันเนาะ
อืม
ถ้าว่างแม่ครูก็สิพาไปส่องเบิ่งมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นเราเดินทางไปได้ฝั่งหนึ่งเนาะอาจารย์ยิ้มเนาะ
อืม เด้
ครับผม
อืม ฝั่งซ้ายมือ
นั่นล่ะ
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเสียทันเอาเดี๋ยวก็
ค่ะ เออหาเสียท่านเนาะ
รอติดตามเนาะแม่ครูเนาะ
จะรอติดตามรอติดตาม
อ่า
ครับ
เพื่อว่ามือพุ่นละมือวันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
พ่อดูพ่อกินลูกเราอันไหนก็ได้ลูกหลานหาให้กูให้กิน ก็เป็นบุญเป็นกุศลผู้หามาถวายมาแบบได้โชคได้ราบได้โชคได้ไม้ เออถวายหน่อยถวายหลายพ่อกับว่าได้ว่า ด้วยใจไทยทัดท่า เขาเฮ็ดเข้ากระได เออ คืออื่นเฮ็ดคืออื่นเขาก็ได้ของเขาว่าแม่นเฮาสิได้ได้อืม เฮากินเฮากะอิ่ม ว่าเฮาไปอิ่มท้องเขาพูนผู้ว่ากินพี่น้องเอ้ยว้ายว่าเสียงไหนเสียงเลยว้ายมาขัดมาไหนร่ำว่าเขาปีเขาแค่มาทางการ่ำให้พอว่าค่ะ พ่อก็เรียนเสียงเนาะมึงเห็นอีนั่งว่าเรียนเสียงเนาะ เรียนเสียงว่าคือคือหัวร้อยหนัง เสียงจังไปเออไปจังขันเนาะไปเพื่อผิดเพื่อ เออไปเบิ้งชุดอะไรมึง สีแดงแรงฤทธิ์ถูกใจนะถูกใจนะถูกใจนะ
จ้า
ไปดูมาแล้ว ถามว่ามันถือท่านวันที่หกเป็นยัง ถือว่าท่านว้าฟ้าไว้กับไรไทยคือเก่า เป็นยังถือว่าไรไทยเขาทัดท่านด้วยนะ ไปบ้านอีนางวารุ่งนี้ สีประจันวาน ว่าชื่อประจันแต่ว่ารุ่งนี้สีประจันวาน ว่ามันน่าจะกูมีแต่พอต่อให้คือคืออืมบ้าประจันยานไหนครับพ่อบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปด ถ้าแล้วไม่เปลี่ยนถ้าแล้วไม่เปลี่ยน พอไปเบิ้งเองไปมองตัดคือเขา ก็ดีแล้วล่ะ โง่เฮงดีมากเลย เออบานเรื่องสะอาดหูสะอาดตาดีแล้วล่ะ มีต้นไม้มงคลเยอะมากเนาะ มีฐานองค์ปู่อยู่ด้วยนะท่านประทานพรให้ด้วย และก็มีบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดด้วย บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดเป็นสิริมงคลไหมพอเป็นสิลูก เป็นสิริมงคลอยู่แล้วลูกแล้ว ช่องใช้จะเป็นหวังนี่มั้ง ช่องใช้จะเป็นหวังนี่มั้ง อ้าวพ่อฮะคือว่าถามรอ ก็ถามรอขี่รถไปเก็บแปดคนพ่อกันยังบาดูหนังได้ บาทนี่ว่าเห็น บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเจ็ดแปดพ่อกะว่าคือกัน คล้ายๆครึ่งครึ่งกันนั่นน่ะ มันก็คือกันนั่นน่ะมันก็ลงท้ายตัวเดียวกันน่ะแม่นบ่อีนั่นก็ก็
จ้าปู่
แต่ว่าบ่ท่านหยิบจักใบว่าค่ะ
ทันได้หยิบอยู่
อีนั่นก็ก็สงสัยยังไม่ได้นะ ต้องไปหยิบใหม่เพิ่ม โทษด่วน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  โทษด่วนโทษด่วนมาส่งด่วน
จ้า
ช่องตัวไหนพอ ช่องหาเจ็ดแปดหนึ่งว่าพอว่าแม่ เช้าเจ็ดแปดหนึ่งว่าพอว่าแม่ หนึ่งเจ็ดแปดนี่ว่าพอ จังสี่ เจ็ดแปดแม่ว่าพอแม่ก็ยังว่า ท้องโตว่าพอว่าแม่ท้องโตแล้วมีรางวัล เพราะมันมีรางวัลนะลูกนะ
จ้า
หนึ่งเจ็ดแปดมีรางวัล รางวัลทำไมถึงมีรางวัลเพราะว่าตัดชุดไถ่พอพ่อก็เลยให้รางวัล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะอืมมาก อีรางวัลต้องมีที่ประจันวาน ชื่อว่าเป็นตาด่านเนาะพอเนาะ อีพ่อเราตั้งไปทั่วที่ทั่วเลย เออพ่อกะว่าไปขนาดอืมอันใดมันของมันจองกะว่าไปนั่นแหละไปท่องเมืองบ้านลูกบ้านร้านว่าถือเป็นชีวิตมงคลมั้ก็เป็นได้ เป็นชีวิตมงคลได้อืมไปแล้วพ่อไปเบิ่งแล้ว คือว่าเห็นอีพ่อแสดงตัวคือแสดงให้นะเขาก็ว่าเป็นบ้าแล้วนะไม่ว่า ไปเบิ่งชื่อๆว่าเป็นนะ ไปตัดชุดไปตัดชุดวัดความยาว วัดความสูง ความสูงเท่าไหร่นะอีนั่งหลาของ ไปวัดความสูงหกจักจะได้ว่าร้อยเจ็ดสิบแปดว่าค่ะ ว่าแม่ดอกพ่อร้อยหกสิบแปดว่าค่ะพ่อว่าร้อยเจ็ดสิบแปดเขาเอาหุ่นพอได้ว่า ว่ามันหุ่นอีนั่งหลาละ หุ่นพอมันรอเนาะ ความสูงพ่อร้อยเจ็ดสิบแปดนะ หูจักไหมอีนั่งกองก่อน
จ้า
พ่อไปวัดวันนี้แหละอืม ไปวัดว่าพอวัดเขาสิตัดชุดถือติแม่นบ่ อืมวัดแล้ว ความสูงร้อยเจ็ดสิบ
จ้า
แปด ร้อยเจ็ดสิบแปด อืม ความสูงพอนะ ว่าแม่ความสูงอีนั่งหลานะ ความสูงอีนั่งหลาว่าร้อยหกสิบแปดไม่ถูกต้อง ต้องเอาความสูงพ่อสิเพราะว่าพ่อเป็นคนใช้งาน ถูกต้องไหมไอ้ร่างมากน้อย ร้อยเจ็ดสิบแปด ความสูงถึงความยาวกับอันเดียวกันนะความสูงกับความยาว วัดหน้าอกว่าพอเอาว่าวัดพอว่าไม่หน้าอก หน้าอกพอไม่มีนะ
รอบอกปู
รอบอกว่ะเขาเอื้อรอบอกไม่ใช่หน้าอกว่ะ
จ้า จ้า จ้า
รอบอก ยังไม่วัดเลย เขาไม่วัดให้ เขาวัดแต่ส่วนสูงนะ ร้อยเจ็ดสิบแปด วัดแต่ความสูง แต่เท่านั้น น้ำหนักเขาทางว่าพอว่าน้ำหนักเขาเขาว่าทางไปตัดคือจังไรสิไปทางน้ำหนักว้าวว่าไปทั่วที่ทั่วเลยโอ้ย มาคักมากเลย ทำไมนอนไปใช้มา
<laughs> ไปหาเที่ยวมาพอ
ไปรุดน้ำมือตกมาจะใช้ว้ายว่าคักมากเลย
<laughs>
เออ
เออมาคักมาไหนถวายน้อยเออ
ไปกินยาทำใจแล้วพ่อ
หนาวปักหอดหัวปักหอดดาบ
<laughs>
มาคักมาไหนเออเออเพื่อจะอยากหัวถวายถวายหมอ ไปเอาหกมาได้กูกลับไป หกอะไรกูกลับไป
<laughs>
อืมอ่ะ มาโอ้มาอ่ะไปนะ ไม่เป็นไร วันนี้วันที่เช้าเอง ถามข้าวถามข้าวลูกหลานก็เก้ามา
ครับ
เออว่าเป็นจังไร ฝืนไปว่าสั่น
อือ
ลูกหลานเช่าข้างไปพอว่า เช่าข้างแล้วพอเช่าเจ็บปวดแล้วว่าสั่น ขั้นว่าลูกขึ้นมาถูกมากะสิมีแนวกินหรือว่าสั่น
แม่นล่ะพ่อ
ทีนี้อาหารการกินแต่ลูกกับร้านก็ออกมาลูกมาถูกมาต่อชีวิตก็พอว่าสั่นอืม ดีแล้วลูกพ่อให้กำลังใจทุกคนนะลูกนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้อดทนต่อสู่สักกันแล้วลูกแล้วถึงวางถึงข้าวให้ใจเย็นๆลูกทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยปาฏิหาริย์นะลูกนะ เออเพราะฉะนั้นต้องรอคิวหน่อย ถ้ามารอคิวทุกสิ่งทุกอย่างรอคิวหมดนะลูก ไม่ใช่แต่จะเอาแต่ใจตัวเอง การเอาแต่ใจตัวเองไม่ทำให้ใครสำเร็จ ต้องเชื่อฟังพ่อนะ มิใช่นะ เสียเต้นก็คือกบออกออกออก เต้นก็คือกบนะ แต่เต้นอยู่ กบมันห้องว่าจังไหนพอ กบมันห้องว่าจังไหน กบบ่ห้องเพราะว่ามันแรง กบทำไมไม่ร้องเพราะว่าทำไมมันแรงเพราะว่าน้ำมันมันแห้งไง กบมันเลยไม่ร้อง มีแต่คนร้องครวญคราง กบกับว่าห้อง คนมาร้องครวญคราง เป็นนักคือร้องครวญคราง พอไก่เราได้ไก่นี่ไก่กินเขาเปลี่ยนจอกมาไก่อะไรพอ